อาจารย์ตัวเองวันนี้นะครับผมช่อง Maroxn มีการเปิดระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากเป็นครอบครัวของเราหรืออยากเป็นนายทุนสีเทาต่างๆนะครับผมโดยเรามีสามระดับเป็นพี่ชายใหญ่เสี่ยและนายทุนสีเทานะครับผมสำหรับนายทุนจีนนะครับผมก็จะมีสิทธิพิเศษมากมายต่างๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากเข้ามาเป็นครอบครัวของเรานะครับผมก็สามารถกดติดตามได้นะครับเริ่มต้นแค่สามสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับผมและมาเป็นครอบครัวความเบียวเดียวกันนะครับผมไว้เจอกันครับ
โอเคครับผม ก็สวัสดีคนดูสวัสดี user ทั้งหลายนะครับ วันนี้ผมก็จะเอาคลิปเส้นทางเม็ดส้ม Sinestrea มาให้ดูกันนะครับ คนดู ตอนนี้ก็แต้มวนๆอยู่ช่วงอันดับที่สิบถึงอันดับที่หกครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หกเนี่ยประมาณเนี้ยผมวนอยู่ประมาณห้าอันดับนี้ครับคนดู ก็หวังว่าจบสิ้นเดือนนี้ผมจะติดเม็ดส้มนะครับ คนดู ก็ถ้าจะติดเม็ดส้มเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนเล่นนะ โอเคไหมคนดู เยี่ยก็หวังว่าจะติดแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคส่วนตัวของผมนะครับ เวลาเก็บเม็ดอย่างเงี้ยผมก็จะพยายามเล่นให้เหมือนเขาเรียกว่าไงตั้ง challenge ตัวเองนะครับ พยายามเล่นหนึ่งวันให้ได้ร้อยแต้ม ถ้าวันไหนเออเราฟอร์มติดเราแบบคือเวลาเราเล่นอ่ะ เราจะรู้นะครับว่าอันนี้มัน good day ว่ะ อันนี้มัน bad day อะไรเงี้ย คือถ้าวันไหนผมเป็นวันที่แบบผมเล่นดีผมเล่นแบบเข้าฟงเข้าฟอร์มอย่างเงี้ย ผมก็จะเก็บวันละสองร้อยแต้มนะครับคนดูถ้าเป็นไปได้นะ แต่ก็นั่นแหละครับ ถ้าวันไหนมัน bad day วันไหนมันแบบก็เป็นวันทั่วทั่วไปของเราอะไรเงี้ย ก็เก็บวันละร้อยแต้มครับ พยายามเลี้ยงวันละร้อยแต้มนะ เราตั้งขั้นต่ำของการเล่นไว้เราไว้นะครับ เพราะว่ามันจะมีวันบางวันครับที่เรารู้สึกว่าไอ้เชี่ยแต้มเรามาว่ะ เราเล่นแม่งไปเถอะ สักพักแม่งมีจุดเปลี่ยนอะทำให้วันนั้นแต้มเราเท่าทุนนะครับคนดู ประมาณนี้แล้วกันนะวิธีเก็บเม็ดส้มของผมนะ ทีนี้เป็นเทคนิคนะครับคนดู ก็ไม่รู้ว่าใช้ได้ไหมนะ ผมก็เพิ่งเคยเก็บเม็ดส้มครั้งแรกนะ แบบเม็ดส้มที่แบบติดจริงๆอะเพราะว่าเมื่อก่อนผมก็เคยเก็บเม็ดส้มครับ แต่มันก็ไม่ติดอะคนดู get ปะแต่คราวนี้น่าจะติดนะ ผมว่า เพราะเท่าที่ผมดูความเป็นไปได้มันก็โอเคครับคนดู มีลุ้นมีหวัง อ่ะก็มาเข้าสู่ in game ดีกว่า ตอนนี้ผมก็ฟาร์มที่ timing ฟาร์มนะครับ จบที่ timing lane นะครับคนดู ประมาณนี้นะ แล้วผมก็มารอซ้อนตัวของยีน่าเมื่อกี้นะ แต่ก็ฟอร์เดนมันก็เห็นเรานะทำให้เราต้องโยกไปเลนอื่นนะครับ แล้วตอนนี้เอ่อโรมมิ่งเป็นอาญาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็อาจจะสอนวิธีการเล่น Sinestrea คู่อาญานะครับ แต่มันก็เป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันก็ไม่เชิงสอนหรอกครับคนดู เอาเป็นว่าเวลาเราเล่นคู่อาญาใช่ไหม เวลาอาญาอยู่บนหัวเราอ่ะ เราจะไม่สามารถ wind walk ได้นะครับ เมื่อเรา wind walk ใช่ไหมคนดู มันจะเห็นเป็นตัว hitbox ของอาญาไงคนดูทำให้อีกฝั่งเขารู้นะว่าเราล่องหนอยู่ตรงนี้นะ เพราะงั้นผมไม่แนะนำให้ดักพุ่มโดยการ wind walk นะครับคนดูประมาณนี้ แต่เวลาเราเล่นก็เหมือนปกติครับ อย่างจังหวะนี้ผมก็เดินคู่กับตัวของอิลูเมียนะครับ เพื่อมาทำการปิดตัวของฟลอเรนติโนนะ อย่างจังหวะนี้ไออิลูเมียมันใช้ ulti เปิด info ให้เรานะครับว่ามันอยู่เลนบนหมดนะครับทำให้เรา ทำการตี Dark Slayer จะดีกว่านะครับ จังหวะเนี้ยถ้าผมมีทางเลือกใช่ไหมผมก็อาจจะเก็บ smite นะครับแล้วก็ไปทำการเวทตัวของ buff ฟ้าฝั่งฝั่งตรงข้ามนะครับเพราะว่าอีกฝั่งมันตี buff ฟ้าช้านะครับคนดูประมาณนี้นะ ผมเก็บ smite มาเพื่อทำการ boost ความเร็วในการตีตัวของฟ้าของฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วผมก็จะให้เพื่อนเรานะครับไปดูฟ้าแล้วก็ดึงออกนะครับไม่งั้นเพื่อนเราก็ตีไปเลยก็ได้นะครับคนดูประมาณนี้นะครับสำหรับ macro การเล่นของผมนะสำหรับเกมนี้นะเห็นไหมพอเรามี info อ่ะคนดูวิธีการตัดสินใจของเราวิธีการเล่นของเรามันก็จะง่ายยิ่งขึ้นนะครับประมาณนี้เลยครับคนดู จังหวะนี้มันก็ไม่มีอะไรครับเข้าสู่สถานะปกตินะก็กลับมาฟาร์มวน loop ใหม่ชิวๆไม่คิดอะไรครับ โอ้ยอีลูอีลูอี้มันแบบมัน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 แหลมสิงเนาะเอ้ยทำไมมันเรียกคนดูเอาไงดีเอาไงดีหิวอะหิวหิว buff เลยกดแรกเลือดแล้วก็ทำการ smite นะครับ buff ฟ้าเราไม่ได้นะครับคนดูแต่ก็มีอายาบนหัวแล้วก็ต้องกลัวตีตรงตีสู้ไปเลยละกันแล้วก็ทำการดึงเลือดคืนนะครับเพื่อหิวแรงขึ้นเอ้ยอายากว่าจะ ulti อีกูตายก่อนมั้งตอนนี้ก็เอาบารอนคืนก่อนนะครับคนดูแต่ก็ ทีมันมา burst อะโอ้เมื่อกี้คือ อาญามันตัดใจใช้ ulti ช้ามาหน่อยนะครับคนดูทำให้ผมตายนะคือถ้าอาญา ulti เร็วอย่างเงี้ยมันจะสามารถทำการเขาเรียกว่าไงอะ เปลี่ยนให้อีกฝั่งมันเป็นตัวตัวตุ๊กตุนได้คนดู get ปะมันทำให้ผมมีโอกาสที่จะได้ตีมีโอกาสที่ผมจะไม่ต้องรับ damage เพิ่มนะครับคนดูแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ความผิดพลาดหรือว่าการตัดสินใจพลาดมันก็มีกันมีกันได้โอ้เลยดียีน่ากูทำอะไรเนี่ยเอามันปล่อยข้ามไปครับ นิดหน่อยปล่อยผ่านครับคนดูแล้วก็พยายามกลับมาฟาร์มโอ้ยไอ้เหี้ย buff แดงลงไปไหนเนี่ยคนดูโอ้เริ่มแปลกๆแล้วแต่ก็นั่นแหละครับคนดูจังหวะนี้แล้วก็มาฟาร์มซ่อมนะครับ ส่วนต่างของเงินที่เราเสียไปนะจังหวะนี้เลนล่างเราก็ take เลยนะครับ เพราะว่าตัวของจีน่าตายนะมันการ take lane เร็วอ่ะมันจะทำให้ creep lane เราอ่ะไปชนกับป้อมฝั่งตรงข้ามนะครับทำให้อีกฝั่งมีโอกาสเสีย wave นะครับถ้าอีกฝั่งเคลียร์ช้าโอ้โหแล้วกูตายปะเนี่ย โอ้คนดูครับช่วยผมด้วยครับคนดูโอ้โห ที่มันแบบลั่นมากอ่ะโบบารอนแต่เอาจริงสำหรับผมนะส่วนตัวผมรู้สึกว่าโบบารอนมันก็เป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นยากนะครับคนดูเพราะงั้นเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรมากนะครับคือคือถ้าเจอคือถ้าเราไม่เจอคนที่ช่ำจริงๆอ่ะตัวมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับมันไม่ได้เป็นตัวที่แบบ friendly ขนาดที่ว่าทุกคนสามารถหยิบได้อะไรเงี้ยคนดู get ไหมประมาณนี้แล้วนะครับคนดูเพราะงั้นถ้าสมมติเราเล่นโบบารอนไม่ช่ำมากอย่างเงี้ยเราก็อย่าเพิ่งเอามันไปป่านะครับคนดู ประมาณนี้นะตอนนี้แล้วก็ทำการวนฟาร์ม loop ใหม่นะครับก็มาฟาร์มตัวของฟ้านะครับแล้วก็อาจจะวนไปรับตัวของอาญามาเล่นกับเรานะแต่ว่าอาญาคู่กับฟินิกมันก็มันก็ not bad ครับมันก็ไม่แย่นะคนดู get ไหมแล้วก็อาจจะเล่นคนเดียวก่อนก่อน เหรียญล่างโดน อีกแล้วเหรอครับเฮียจะไหวไหมเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับคนดูก็เราก็ไม่ต้องไปคิดเยอะครับคนดูก็พยายามวนๆไปอุ้ยจังหวะนี้ลูเมียจิตสัมภาษณ์ map โคตรสว่างตอนนี้เราเห็น info นะครับว่าอีกฝั่งเขาอยู่บนสามนะครับ ไอป่ามีมีป่ามีเห็นแล้วก็ sup นะก็ทำการเคลียร์กลางเร็วนะครับแล้วก็อาจจะวนไปเติมตัวของฟอเรนติโน่นะเพราะว่าฟอเรนเพิ่ง warp ไปเมื่อกี้นะจังหวะที่ยีน่าเดินมาน่าจะชนกับจังหวะที่ฟอเรนมันมาพอดีนะแล้วก็เป็นจังหวะ wave ที่ wave ชนด้วยนะครับคนดูจังหวะเนี้ย แล้วก็รอวนนะครับรอก่อนฮิมโซ จังหวะนี้ก็รอนะครับ พยายามมาพุ่มนะ ไม่รู้จะมาไหมนะแล้วก็แต่อันนี้คือผมอ่านเกมนะก็อ่านมาจริงไงคนดูจังหวะนี้ตอนนี้เราก็ wind walk รอนะครับแล้วก็พันตีนะครับโอ้ยจังหวะนี้ฟอเรนมัน dash เข้ามาโอ้โห จังหวะนี้เหมือนพลาดเลยครับคนดูแต่ก็ยังได้อยู่นะโอเค จังหวะเมื่อกี้ผมเล่นพลาดนะครับคือมันเป็นจังหวะที่ผมตัดตัดตัดสินใจสไลด์ไปข้างหน้าเร็วไปหน่อยนะครับคนดูทำให้ผมโดน อย่าตายเลยโอเคยังรอดรอดใช่ไหมคนดูช่วยหน่อยล้ำหน่อยล้ำหน่อยล้ำหน่อยตรงนี้ออกนะครับตรงนี้ wave ชนด้วยนะครับคนดูเพราะงั้นผมก็ทิ่มออกเลยนะครับ ทำการตีป้อมนะครับแล้วก็เก็บเลือดหลังป้อมนะครับแล้วก็อาจจะวนออกไปที่ตรง บับบูนะครับคนดูเพื่อทำการ warp นะครับคนดู กลัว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 กลับบ้านก่อนถ้ารอดก็คุ้มครับแต่ถ้าไม่รอดก็ ไม่เป็นไรครับทำใจครับคนดูคือถ้าไม่รอดก็อุ้ยสวยจัดดาวด้วยอุ้ยนี่ฟอร์เรนมาจิตสัมผัสจัดแต่ก็นั่นนะครับคนดูรอดนะจังหวะนี้ very good จังหวะนี้โอกาสที่เขาจะเข้าแดงมีสูงนะครับเพราะว่าเขามี info นะครับว่าผมต้องกลับไปรีนะก็เผื่ออีกฝั่งมาเวทนะ จังหวะนี้เราก็รีบพยายาม boost เงินฟาร์มให้เงินเราได้เร็วที่สุดนะครับคนดูเพื่อเราจะวนไปเก็บตัวของ object นะครับเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่า ไอเขาเรียกว่าไง vision เราอย่างเงี้ยมันจะเสียนะครับช่วงกลางเกมเพราะว่าตัว tank ตัว sup ของเรามันจะไม่ใช่เป็น sup ที่แบบเปิด map ให้เราได้นะครับมันเป็น sup อาญาคนดูแล้วอาญามันจะไม่เก่งเรื่องเปิด map นะครับ pain point ของอาญาคือเปิด map ไม่ได้แทงไม่มีนะครับเพราะงั้นเราอาจจะต้องรีบฟาร์มหาเงินเพื่อมาเป็นตัวแทงให้อาญาขี่นะครับเพราะว่าสิ่งที่ทีมมันก็ให้อาญาขี่ได้นะครับมันมี ulti แลกเลือดมีดูดลงดูดเลือดตอนนี้กูแลกแลกเลือดเลยกันกูดู โอ้ฟอเรนติโนโอ้อันนี้เป็นเทคนิคนะครับไม่ก็มันก็ไม่เชิงเทคนิคหรอกครับคือเวลาเราเจอฟอเรนติโนแปะ ulti ใส่เราใช่ไหมครับคนดูจังหวะนั้นน่ะฟอเรนมันจะเป็นเข้าสู่โหมดร่างทองแล้วก็จะรับความเสียหายจากเราได้น้อยลงนะครับเพราะงั้นเราก็ไม่ต้องตีสู้มันนะครับคนดูเราทำการกดท่าหนึ่ง dash ล่องหนนะครับเพื่อให้ฟอเรนมันไม่สามารถลามเราได้นะครับถ้าลามของฟอเรนน่ะท่าสองมันต้องล็อก auto ล็อกแบบล็อกแบบมันมันมันไม่สามารถล็อกเขาเรียกไงท่าสองมันจะเป็นมันมันต้องล็อกตัวละครตีอะคนดู get ไหมเพราะงั้นมันมันทำได้แค่ตี auto เรานะครับแล้วแล้ว damage ฟอเรนจากการตี auto อ่ะมันน้อยนะครับมัน มันไม่พอจะปิด damage เราหรอกคนดูถูกไหมเพราะงั้นน้องๆหรือว่าคนดูก็กดท่าหนึ่ง wind walk ลงพื้นนะครับเพื่อจะทำการรอให้ ulti ของฟอเรนมันหมดนะแล้วเราก็ค่อยสวนจังหวะที่ฟอเรน ulti หมดนะครับคนดูประมาณนี้นะครับโอเคไหมจังหวะนี้ก็ ผมมาทำการ split push ที่เลนเลนล่างนะครับคนดูจังหวะนี้อืม ไม่ไหวนะใครสั่งใครสอนให้เล่นคาเฟนี่อย่างนี้เนี่ยเดินมาไม่ดูอะไรเลยอะเล่นคาเฟนี่อย่า ulti เคลียร์ wave อย่างนี้นะครับไม่ดีนะครับคนดูจังหวะคาเฟนี่ ulti มันทำให้เดินช้านะครับแล้วยิ่งเจอ assassin อย่างเงี้ยเขาล้วงมึงเด้อคนดูโอเคปะเพราะงั้นคนดูหรือว่าน้องๆก็อย่าทำ ulti เคลียร์ creep นะครับสำหรับคาเฟนี่นะ ถ้ามันกันไม่ได้ก็ปล่อยแตกก็ได้นะครับอย่างอย่างจังหวะเมื่อกี้ถ้าสมมติเขาปล่อยร่างแตกใช่ปะยังไงผมก็ไม่สามารถตีป้อมใหญ่เขาได้อยู่แล้วบาแลกอะ อย่างมากผมก็แค่ป้อมล่างแต่จังหวะเนี้ยถ้าเขาฝืนกันใช่ไหมคนดูผมได้ทั้งคนได้ทั้งป้อมอ่ะผมโคตรคุ้มเลย map control ผมก็จะง่ายยิ่งขึ้นนะเพราะว่าจำนวนคนเรามีเยอะกว่าในการคุม map นะครับคนดูโอเคไหมนี่ก็เป็นเขาเรียกว่าไง mistake เล็กๆน้อยๆที่มันส่งผลต่อภาพรวมของเกมนะครับทำให้เกมเรามันไหลยิ่งขึ้นนะครับคนดูโอเคไหมเห็นไหมจังหวะตายหนึ่งตัวมันส่งผลต่อเกมเยอะนะครับคนดูเพราะงั้นคนดูหรือว่าน้องๆก็ต้องดูด้วยนะครับการที่เราจะกันบ้านอ่ะบางทีมันก็ไม่คุ้มเสมอไปนะจังหวะนี้อือฟอเรนฟอเรนติลูอ่ะไม่ไหวเด้อประมาณนี้เลยครับคนดูอันนี้ก็ เป็นข้อสังเกตนะครับสำหรับ offlane นะครับ เมื่อเราตายเยอะๆหรือว่าเราโดนฆ่าแบบเดิมๆซ้ำๆอ่ะก็พยายาม save ตัวเองก็ดีนะครับคนดูฟอร์เรนสังเกตนะครับฟอร์เรนมันโดนผมกับนีน่าลุมมากี่ตัวแล้วถูกป่ะคนดูโอ้จังหวะนี้ก็สวยครับเก็บ stack จากตัวของ Dark Slayer นะครับแล้วก็ปาชาสองชิ่งใส่ตัวของคาเฟนี่นะครับจังหวะนี้ผมก็แลกเลือดใส่ตัวของโบบาแล้วก็การปิดสกอร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการตี Dark Slayer นะครับเพื่อเพิ่มความได้เปรียบของเรานะแต่ว่าจังหวะนี้เราต้องมาการ creep ในกลางก่อนนะครับแตกเลยโอ้ป๊อปแตกแตกเลยคนดูเพราะงั้นผมต้องทำการดัน wave กลางสูงก่อนนะครับเพื่อจะทำการ เอาป้อมกลางแล้วก็ได้ตัวของ Dark Slayer ด้วยนะครับ แต่จังหวะนี้มันก็มีตัวของลิลีน่ามากันนะทำให้ได้แค่ตัวของ Dark Slayer นะครับแต่ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับเราได้ทั้งชนะ fight ได้ตัวของ Dark มาด้วยนะก็โอเคครับประมาณนี้เลยครับคนดู จังหวะนี้เราก็อาจจะทำการฟาร์มเก็บเงินโอ้โห ลิลีน่ามันอะไรอะมันมาหรอก็ซัดเลยละกันมีลงมีเลสด้วยครับคนดูจังหวะนี้ผมก็ทำการตี slow แล้วก็แลกเลือดใส่ตัวของลูอี้แล้วก็ทำการดึงเลือดคืนแต่ผมมีเคียวผมก็ไม่ตันแล้วผมก็ทำการตีสู้เลยละกันโอ้โห มากันได้เพื่อเอา อะไรอะ อีลูเมียตายด้วยหรอโอ้โหแล้วเมื่อกี้ผมมีเจ็ด stack ครบนะครับแต่ผมไม่ได้มองสังเกตไงว่าผมมี stack ครบแล้วอะไม่งั้นผมอาจจะกดตายเกิดนะครับคนดูแต่ก็ไม่เป็นไรครับค่อยเล่นจังหวะหน้าก็ได้ครับจังหวะนี้อุ้ยน่าล้ำให้เวอร์จ้าขออนุญาตเก็บหมดเลยละกัน เฮ้ย โอเคยีน่า double kill โอเคงั้นเดี๋ยวผมตัดไปจังหวะที่ผมเกิดใหม่เลยนะครับคนดูประมาณนี้นะ พอถอสัมภเวสีคืนชีพโอเคครับคนดูจังหวะนี้ผมก็ฟื้นจากความตายมานะครับผมก็มาทำการเก็บตัวของ object ก็เฮียแล้วคนดูเก็บตัวของ buff ฟ้า โอ้สมองไปแล้วครับไม่ลงไม่เหลือแล้วไอคงไอคิวสองร้อยอ่ะเอ้าจังหวะนี้ตัวหลุดอย่างนั้นหรอก็ขออนุญาตทำการ solo queue เลยละการปาลงมาบนพื้นอ่ะฮะ บอกว่าเราไปไหนอะคนดูโอ้โหมันกด warp ลูอี้ทันน่ะไอ้เหี้ยเอออดเลยอะ ตรงนี้เล่นการแล้วก็ลงไปช่วยหน่อยนะครับก่อนที่มันจะเละไปมากกว่านี้ครับ อู้หิวโซหิวโซหิวหิวหิวขออนุญาตนะครับปิดหมดสามตัวเลยได้ไหมเอ่ยอุ้ยมีคนตกเครื่องคือลูอี้เพราะงั้นก็ซัดเลยละกันถึงไม่มีฟ้าแต่ก็ถึงไม่มีเลสก็ขออนุญาตใครได้ไหมครับคนดีประมาณนี้เลยนะชิวๆไม่คิดอะไร โดนไปก่อน จังหวะนี้ก็ขออนุญาตนะครับมาอินวงอินเวดแต่ฟ้ามันไม่มีไงเอาตัวจักตัวจักโอ้ยตาย โอเคสติมีนะครับกดเรื่อยๆให้ทันนะครับอย่าโลกนะครับเล่น Sinestrea โอเคปะ โอ้ยอย่างนี้โอ้โหดีแต่ที่เราคอยอาญาคู่ซินคู่ Sinestrea มันตายวันไหนอะอาญาคู่ซินอะถูกป่ะคนดู ตัวนี้ก็ขออนุญาตเอา object เลยละกันไม่ต้องเอาละ ลง Dark อะเอามังกรเลยของใหญ่ไปเลยรุ่นใหญ่เขาเอากันเว้ยมังกรอะเน้นฟงเน้นไฟอยู่แล้วพี่อะน้องพี่อะคนดูโอเค ผมก็พยายามเลือกพูดอยู่นะครับคำว่าน้องๆคำว่าน้องอะไรเงี้ยแต่ก็เข้าใจเข้าใจนะครับคนดูมันต้องปรับตัวอะแล้วตรงนี้โอ้โหฟอเรน โอ้โหมันจะไหวล่อตีชิวๆเลยครับไม่คิดอะไรนัวๆกันไป Solo queue หวานเจี๊ยบอาโมจินเยลฟอร์เรนมันโดนผมไปกี่ตัวแล้วคนดูก็คิดเอาละกันเอ้ยฟิกอะไรอ่ะมันฟงมาฟิกก็ยงก็โยกขอแยกกด ulti ตายกงตายเกิดเลยละกันและยีน่าก็ปิดสกงสกอร์ให้เราชิวๆไม่คิดอะไร โยกเลนกลางเอาป้อมกลางสูงแล้วก็บนสูงอีกตัวอีก wave หนึ่ง ชิวๆบ้าคนดูอย่างเงี้ยปิดเกมได้สูงมากนะจังหวะเนี้ยโอกาสปิดกงปิดเกมอ่ะขออนุญาตแล้วครับจบเกมเลยละกัน ออหน่อยได้ไหมออหน่อยได้ไหมอส่วนอเจ้าขออนุญาตนะครับบัฟลงบัฟเลสไม่มีคนอยู่ก็ซัดเลยละกันไม่ได้จะหวั่นไม่ได้จะเกรงไม่ได้จะกลัว มันกด warp แล้วไอ้เหี้ยเออโอ้กูโดนเกลียน จังหวะนี้เราก็อาจจะไปทำตัวของเลนกลางนะครับเพื่อวนกลับมาตีของตีตัวของ Dark Slayer นะ โอเคไหมครับคนดูประมาณนี้นะเลนกลางมันมาเยอะก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะเรามี dash หนีเอ้ยโอ้โหลูมี่ ulti โคตรสวยโอ้โหแต่ผมไม่คิดไงไม่คิดไม่ฝันนะว่ามันว่ามันจะเป็นอย่างนี้คนดู get ป่ะ ตรงนี้เลนกลางขออนุญาตนะครับถ้ามันยังไม่กลับอ่ะ เจอกูลำแน่ขออนุญาตนะครับเก็บตัวของ Dark Slayer เลยละกันมีเคิร์ดกับบอยันขออนุญาตตีนะครับคนดูโอเคไหมอืมเอ้ยสลันโซนหน่อยเออลูกโอ้โหต้องให้ลูมิไปโซนชีวิตเนี้ยปัดซบเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับคนดูเอามันเลยละกันโบบาลงโบบาลอนอ่ะเอ้ยฟอร์เรนปิดหลังอีกอะไรเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรครับยีน่าเอาให้การแลกเลือดตัวใส่ตัวของฟอร์เรนตินนัวฟอร์เรนตินลั่วฟอร์เรนตินลั่วตายตายสวยตายโอ้ยลำบากเนาะชีวิตก็ไม่เป็นไรครับคนดูตรงนี้ก็เก็บ stack ตัวของ คีป่านะครับเพิ่มการบึ้มห้าสองใส่ตัวของ ลูอี้นะครับแต่มันก็กด warp หนีไปได้ไงคนดูมันเปิดเปิดบ่อแล้วมัน warp กลับมาไงมันพลาดแล้วไงมันพลาดแล้วไงแถวนี้แถวนี้มันเป็นผิดทงผิดถิ่นตรงนี้ขออนุญาตตีสู้ตัวของไอคาเฟนี่และตัวของลูอี้ก็ตายไปจากตัวของ ฟินิกนะครับคนดูโอ้โหสมองคิดไม่ทันน่ะประมวลผลไม่ทันน่ะแรมน้อยอ่ะสมองเข้าใจปะโอ้ยจังหวะนี้อะไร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 กูแลกเลยเลยละกันแล้วเข้ากัน ตีชิวๆเก็บงงเก็บงานตายเกิดก็มีปาบอลท่าสองใส่ตัวของโบบารอนปิดสกงปิดสกอร์ปล่อยคีปล่อย dark เล่นบนนะครับเพื่อทำการทำ wave สามทางโอเคไหมครับคนดูประมาณนี้นะ เป็นไงครับคนดูข้อมูลจัดเต็มอิ่มเอมไหมครับ ได้องค์ได้เอ็ดด้วยเป็นไงครับ โอเคไหมคนดู ตามนี้เลยครับก็หวังว่าประโยชน์จะมีนะครับกับสิ่งที่ผมให้คุณดูไป ก็ตอนนี้ผมก็ทำการตีป้อมล่างนะครับสักนิดนึงแล้วก็ทำการเอา stack ที่เราตีจากป้อมล่างนะครับมา ทำการบึ้มใส่ตัวของลิเลียนานะครับเมื่อกี้จังหวะนี้เราก็อาจจะวนกลับมา เพื่อฟาร์มเอา red แล้วก็ทำการโซนหน้า Dark Slayer นะครับเพื่อเอาตัวของ God สิบห้าทีนะคนดูประมาณนี้นะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปฝืนเล่นหน้าบ้านฝั่งตรงข้ามนะครับ มันจะเป็นการเขาเรียกว่าไงมันจะไปเสี่ยงตายเพิ่มนะครับไปเล่นหน้าบ้านอีกฝั่งอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรที่เราแบบต้องทำเพิ่มแล้วจังหวะเนี้ยเราแค่รอเล่น Dark นะครับเล่นตัว God สิบห้าประมาณนี้นะครับคนดูจังหวะนี้แล้วก็อาจจะวนมาดักตรงพุ่มหน้าข้างหน้าเนี่ยครับเพราะว่าเราเห็น info ว่าเอลซ้ายฝั่งเขาน่าจะเดินขึ้นมานะครับแล้วก็มาจริงๆไงพอเล่นขออนุญาตนะครับอุ้ย ulti ว่าเลยเหรอดอกก็ไม่โดนขออนุญาตนะครับจังหวะนี้ผมตัดใจออกนะครับเพราะว่าผมรอให้เพื่อนเรามาอยู่ใน position ที่พร้อมซ้อนผมนะแล้วผมก็กลับไปเล่นต่อนะครับจังหวะนี้ผมก็ทำการแลกเลือดใส่ตัวของ คาเฟนี่เลยละกันแล้วก็ทำการไล่ตัวของลูอี้กับลิลีน่าแล้วลิลีน่าทำอะไรอ่ะ มึนหรือเปล่าขออนุญาตปิดเกมเลยละกันคนดูก็ประมาณนี้ครับน่าจะจบที่ตรงนี้แหละ ก็ฝากคนดูกดไลค์กด กำลังจะฝากช่องฟอร์เรนมันลำอย่างนี้มันจะไหวหรอสามหนึ่งไม่ถือว่าลุมนะครับ ถือว่าให้โอกาสน้องๆหนูมันได้โชว์ลำก่อนจบ ก็ฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ อาจจะ พูดเร็วไปบ้างพูดคำหยาบเยอะไปหน่อยอะไรก็อย่าเพิ่งโทษกดกันเลยนะครับผมก็เต็มที่ในส่วนของผมที่ผมจะพยายามสอดแทรกข้อมูลให้คนดูแล้วนะครับก็ถ้าไม่พอใจยังไงก็คอมเมนต์กันดีๆนะครับคุยกันด้วยเหตุผลนะครับเฮียอย่าว่าผมเลยครับใจผมยิ่งบางๆด้วยดิช่วงนี้ก็ ประมาณนี้แล้วนะครับ ไปละจู
อยากเติมเต็มความเบียว ต้องนี่เลยร้านฟูยุซัง ร้านเติมเกมคุณภาพราคาสบายกระเป๋า ร้านนี้มีเกมต่างๆให้คุณเติมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น พี ซี หรือ mobile ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเกมชื่อดังอย่าง ที เอฟ ที Genshin Impact Honkai Star Rail หรือเกมหมาที่เจ้าของช่องรักอย่าง อาร์ โอ วี กับ skin ใหม่ของไบรอนอิตาริยูจิคิดถึงร้านเติมเกมคุณภาพต้องฟูยุซังเท่านั้น ร้านที่ไม่ได้เติมเต็มแค่ skin แต่เติมเต็มความเบียวให้กับคุณด้วย ใครพร้อมเติมเต็มความเบียวกดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย